รีวิวสายล็อก Notebook สายล็อก iPad ใช้งานยังไง ไปดูกันเลยนะครับ สินค้าที่ผมจะรีวิวนะครับ จะมีชุดตัวนี้นะครับก็จะมีชุดสายล็อก iPad ตัวนี้นะครับ สายล็อก iPad แล้วก็มีแท่นวางนะครับ แล้วก็จะมีเพจนะครับ มาดูวิธีการใช้งานและอุปกรณ์กันเลยนะครับ
ช่วยสอนวิธีการติดตั้งแล้วก็วิธีการใช้งานหน่อยได้ไหมคะ
วิธีการติดตั้งนะครับ อุปกรณ์ของแท่นวางนี้ครับ จะมีด้วยกัน วิธีการติดตั้งนะครับ แท่นอันดับแรกนะครับ เราต้องเอาแท่นวางตัวนี้นะครับ ขั้นตอนการติดตั้งนะครับเราต้องเอาแกะกาว 3M ตัวนี้ออกนะครับ แกะกาว 3M สีมุมตัวนี้ออก แล้วก็ ตั้งแท่นวางตัวนี้นะครับ แล้วตัวนี้จะมีแผ่นพลาสติกบางๆนะครับ เราแกะออกนะครับ พอแกะแล้วนะครับ เราก็เอา Plate lock ตัวนี้นะครับ ที่กลมๆตัวนี้ติดไว้ที่ตำแหน่ง iPad นะครับ แล้วก็ สายล็อกตัวนี้ สวมเข้าไปที่ตำแหน่งนี้นะครับ ก็จะเป็นสายยาวแบบนี้นะครับ สายยาวแบบนี้ อีกฝั่งหนึ่งเราก็ ล็อกเข้ากับคล้องเข้ากับ สายอีกฝั่งหนึ่งครับ ตำแหน่งนี้นะครับ เราสามารถที่จะเป็นกาว 3M นะครับ หรือว่าจะเป็นสกรูล็อกยึดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่การใช้งานเลือกใช้งานได้นะครับ แบบนี้จะเป็นสกรู ตัวนี้แล้วก็ยึดหรือ ตัวนี้นะครับ แกะกาว 3M ได้นะครับ การติดตั้งนะครับ เราจะเอาแผ่นตัวนี้นะครับ ติดตั้งไว้ที่ใต้โต๊ะหรือว่ามุมที่เราต้องการนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นสายแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ การใช้งานนะครับ ชุดสายล็อกตัวนี้จะไม่มีสัญญาณการขโมยนะครับ แต่ จะ ป้องกันขโมยด้วยรหัสล็อกตัวนี้นะครับ รหัสล็อกตัวนี้ สมมุติว่า เราตั้งค่าตัวนี้นะครับ เราตั้งค่าใส่รหัสของเราแล้ว ไม่สามารถที่จะกดปุ่มตัวนี้ได้นะครับ ตรงนี้มันจะกดไม่ได้ ทำให้ ล็อกด้วยรหัสล็อกนะครับ
อยากทราบว่าวิธีการเปลี่ยนรหัสเพื่อเอา iPad ออกทำยังไงคะ
เปลี่ยนรหัสออกนะครับ วิธีการเปลี่ยนรหัสนะครับ ตัวรหัสตัวนี้นะครับ จะมีค่าโรงงานตั้งให้นะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ วิธีการจะเปลี่ยนรหัสนะครับ เราต้องเอา อุปกรณ์ตัวนี้ กดที่ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็กดค้างไว้นะครับ เปลี่ยน รหัสตามที่เราต้องการ เช่น 2 3 4 5 หรือ 4 5 6 7 อย่างนี้ตามที่เราต้องการนะครับ แบบนี้ได้เลยนะครับ
อุปกรณ์ใช้งานในชุดนี้มีอะไรบ้างคะ
อุปกรณ์ในการใช้งานชุดนี้นะครับ 1 ก็คือ แท่นวางอะคริลิกตัวนี้นะครับ สำหรับวาง iPad นะครับ 2 ก็คือ สายล็อกตัวนี้นะครับ มีขนาดทั้ง 1 เมตร แล้วก็ 1.8 เมตรนะครับ 3 ตัวนี้นะครับ จะเป็น hook lock นะครับสำหรับสายคล้องตัวนี้นะครับ ตัว hook lock ตัวนี้ลูกค้าจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะสายคล้องตัวนี้สามารถที่จะคล้องใต้โต๊ะหรือว่าตำแหน่งยึดก็ได้นะครับ แต่ชุดในการใช้งานก็จะมี 3 ส่วนตัวนี้นะครับ ก็คือมี4นะครับ ก็จะเป็นตัว Plate lock ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับติดพวก Notebook ติดพวกลัง iPad นะครับ สายตัวนี้ก็จะมาคล้องเข้ากับตัวนี้นะครับ การใช้งานแบบนี้นะครับ ก็จะวางแบบนี้นะครับ แล้วก็สายล็อกตัวนี้สามารถที่จะเอาไว้ใต้โต๊ะหรือพื้นที่ที่เราต้องการได้เลยนะครับ
ถ้าสนใจซื้ออุปกรณ์ชุดนี้สามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ช่องทางติดต่อนะครับเราจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเพื่อให้ง่ายต่อการติดต่อนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ แอปหรือว่าโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ